ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นรุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ลูกค้าทำเครื่องโดนน้ำมาหลังจากนั้น เครื่องสแกนใบหน้าไม่ได้ เราลองเข้าการตั้งค่ากันดูนะครับ ตัวเครื่องจะฟ้องว่ากล้อง TrueDepth มีปัญหาทำให้ Face ไอ ดี ถูกปิดการใช้งาน แถบ Face ไอ ดี จะเป็นสีเทาไม่สามารถกดเปิดได้ เราลองดูรุ่นกันอีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ตัวเครื่องยังมีละอองน้ำติดอยู่ที่ตัวกล้องหน้าอยู่เลยนะครับ อ่านี้ทางร้านทำการแกะเครื่องแล้วพบว่าแถบความชื้นขึ้นเป็นสีแดงยังมีคราบน้ำติดอยู่ด้านในอยู่เลย หลังจากนั้นเรานำตัวที่มีปัญหานะครับ ออกมาทำการซ่อมโดยการลิสต์ค่าเดิมเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นขั้นตอนในการซ่อมกล้อง TrueDepth นะครับต้องนำตัวโมดูลนะครับที่มีปัญหาออกมาทำการเปลี่ยนแพใหม่ อันนี้ทำการนะครับยกโมดูลอันเดิมนะครับของทางลูกค้า เพื่อวางไปบนแพอันใหม่นะครับ แล้วก็ทำการลิสต์ค่ากลับเหมือนเดิม อันนี้ทางร้านกำลังวางโมดูลอันเก่าของลูกค้านะครับ หรือว่าอันเดิมของลูกค้าวางบนแพอันใหม่ของทางร้าน พร้อมเขียนค่าเดิมกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นประกอบนะครับกลับลงบล็อกเหมือนเดิม หลังจากการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการประกอบกลับเข้าที่ตัวบอดี้พร้อมติดซีลกาวกันฝุ่นกันละอองน้ำกลับให้เหมือนเดิม ประกอบหน้าจอกลับ ปิดซิงค์ครอบและไขน็อตกลับทุกจุด พร้อมติดวอยของทางร้านเพื่อรับประกันนะครับ หลังจากประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้ว อ่านี้เป็นแพรเดิมของทางลูกค้า เรามาลองเทสฟังก์ชันกันดู เครื่องสามารถสแกนใบหน้าได้ปกติแล้ว เครื่องสแกนใบหน้าได้แล้วนะครับ ปลดล็อกได้ด้วย เทสฟังก์ชันกล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ ถ้าเครื่องนะครับสแกนใบหน้าไม่ได้นะครับ จะใช้ฟังก์ชัน Portrait ไม่ได้ เครื่องนี้ใช้ฟังก์ชัน Portrait ได้ตามปกติเหมือนเดิม ถ้าลูกค้ามีอาการประมาณนี้สนใจติดต่อทางร้านได้เลย ขอบคุณมากครับ โอเค